สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story อีกแล้วนะครับ ก่อนอื่น ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารจากทางช่องของเรายังไง ผมรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พ่อแม่เด็ก มีเฮ รับเงินสองเด้ง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง เช็คที่นี่ รับเงินบุตรสองเด้ง มีสิทธิ์รับเงินบุตรสองเด้ง แปดร้อย บาท บวก หกร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด และเงินสงเคราะห์เด็ก สำหรับเงินช่วยเหลือเด็กแรกเกิด จะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท จนกว่าลูกจะมีอายุครบ หก ปี เงื่อนไขการรับเงินทั้งสองโครงการ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด และเงินสงเคราะห์เด็กกรมบัญชีกลาง เอาใจใส่และพร้อมดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน เผยแพร่กฎกระทรวง เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตร แปดร้อย บาท มีผลบังคับแล้วณตอนนี้ สำหรับเงินสงเคราะห์บุตร แปดร้อย บาท ผู้ที่มีสิทธิ์ได้คือผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ที่มีการจ่ายเงินสมทบมาสักระยะหนึ่งแล้ว และมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สาม ผู้ที่จ่ายเงินสมทบเดือนละ สามร้อย บาท จะได้เงินสงเคราะห์บุตร สองร้อย บาท โดยทั้งนี้จะได้รับเงินจนกว่าบุตรจะมีอายุครบ หก ปีบริบูรณ์ และสามารถเบิกเงินสงเคราะห์บุตรสูงสุดได้ไม่เกิน สาม คน สามารถติดต่อรับเงินได้เลยตั้งแต่เดือนแรกที่บุตรเกิดมา สำหรับเงินอุดหนุนเด็ก หกร้อย บาท ส่วนเงินอุดหนุนเด็ก หกร้อย บาทให้กับประชาชนทั่วไปที่ลูกอยู่ในครอบครัวรายได้น้อย เมื่อเด็กเกิดมาก็สามารถไปลงทะเบียนได้ณเทศบาล อบต.สำนักงานเขตในพื้นที่ต่างๆ โดยบุตรจะอยู่กับพ่อแม่หรือไม่ก็ได้ จะอยู่กับปู่ย่าตายายก็ได้ ก็สามารถรับเงินอุดหนุนเด็กได้ แต่จะต้องไปลงทะเบียนในพื้นที่ที่บุตรอยู่จริงกับผู้ปกครอง เช่น พ่อแม่อยู่เชียงใหม่ แต่บุตรอยู่กับย่าที่จังหวัดลำปาง ต้องไปลงทะเบียนในพื้นที่จังหวัดลำปาง และจะต้องลงทะเบียนในพื้นที่ที่บุตรอยู่จริง โดยไม่จำเป็นจะต้องตรงกับทะเบียนบ้านก็ได้ เมื่อลงทะเบียนเสร็จหน่วยงานที่รับเรื่องเทศบาลอบต.สำนักงานเขตในพื้นที่ต่างๆ ก็จะส่งเรื่องไปที่พัฒนาสังคมจังหวัด จากนั้นก็จะตรวจสอบข้อมูลว่าท่านที่ลงทะเบียนนั้นได้เข้าเกณฑ์จริงๆหรือไม่ โดยจะใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนในการตรวจสอบ หากท่าน ได้รับการอนุมัติจะได้รับเงินย้อนหลังตั้งแต่เดือนที่ลงทะเบียน ขั้นตอนรับเงินบุตรสองเด้ง เช็คขั้นตอนที่นี่ เกณฑ์ของการได้รับเงินอุดหนุน หกร้อย บาท หนึ่ง เด็กต้องมีสัญชาติไทย พ่อแม่ของเด็กก็ต้องมีสัญชาติไทย สอง เด็กไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน สาม เด็กอยู่ในครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยต่อคนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี หากได้รับเงินสงเคราะห์บุตร แปดร้อย บาท สามารถรับเงินอุดหนุนอีก หกร้อย บาท ได้หรือไม่ได้ หากเข้าหลักเกณฑ์ หรือหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม สี่ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สอง หรือ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง ศูนย์ สายด่วนโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด และขั้นตอนการขอรับสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตร หนึ่ง กรอกข้อมูลขอใช้สิทธิ์บุตรคนเดิม กรณีกลับเข้าเป็นผู้ประกันตน สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่นี่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง บัตรประชาชนตัวจริง และสำเนา บัตรพร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง สาม สมุดบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินพร้อมสำเนากรณีต้องการเปลี่ยนธนาคาร สี่ ยื่นเอกสารได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพทั้ง สิบสอง แห่ง หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัด หรือกรณีมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคมโทร หนึ่งห้าศูนย์หก